วันนี้จะสอนวิธีการนะครับ ทุกคนสอนวิธีการที่จะขายของนะครับ
เออ
ขายของ
พี่อย่าจับเหมือนมันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งคือวิธีการจับนี่คือเราสาธิตนะคะ เราว่าถ้าการขายแบบนี้นะคะแล้วคุณจะรู้สึกยังไงถ้าอาจารย์จับแบบนี้แล้วทำหน้าแบบนี้นะคะ เราจะสาธิต
วิธีที่ไม่ควรเวลาขายของนะครับ
ไม่ควรทำ
ทุกคนว่าทุกคนที่วันนี้มาดูแต่หัวข้อคือการขายสี่ความลับสั้นที่สุดในการเสียทำ10 ล้านแรกนะครับ จากออนไลน์นะครับ
อืม
สิ่งที่ไม่ควรทำคือขายอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นโอเคป่ะ
เออ
บางคนเนี่ย เห็นกระแสเช่นกระแสชานมกระแสกาแฟเดี๋ยวนี้มันเกลื่อนไปหมดเลย
โอ้โหซอยหนึ่งนี่แบบเยอะอะ
ใช่
เยอะมาก
มันจะคาเฟอีนอะไรกันเยอะขนาดนั้นใช่ไหมจะกินน้ำตาลอะไรกันเยอะขนาดนั้น
ไม่น้ำตาลเป็นสารเสพติดไง
ใช่
เอ
แต่ว่ามันก็คนก็รู้อ่ะคนก็รู้ว่ากินน้ำตาลเยอะๆ
อ อืม
โอ้บางทีนะพี่กิน อะไรอ่ะ มีครั้งหนึ่งอ่ะกินชาไปแล้วก็แบบ โอ้โหแบบว่าวันนั้นเหนื่อยสุดๆก็ไม่เข้าใจว่าเป็นอะไร พอมารู้ทีหลังอ๋อเป็นเพราะว่าน้ำตาลในนั้นเพราะผมไม่เคยชินกับน้ำตาลไงบอกว่ากินน้อยมาก
อืม
ส่วนใหญ่ใช้หญ้าหวานแทนหมดเลยไงเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ประเด็นก็คือว่าทุกคนอย่าไปขายอะไรที่เหมือนคนอื่นโอเคเปล่าหาเดี๋ยวจะสอนวิธีว่าก่อนที่จะเสียตังค์ก่อนที่จะลงทุนไม่ใช่เสียตังค์ก่อนที่จะลงทุนนะต้องลงทุนน้อยที่สุด
อืม อืม
เห็นไหมต้องลงทุนน้อยที่สุดและทำยังไงที่จะ ได้ตังค์คืนมาเร็วที่สุดโอเคไหม
เห็นมากๆนะคะหนึ่งแชร์จ้าอาจารย์อย่าเพิ่งพูดนะคะอย่าเพิ่งพูดนะไว้ก่อนนะอยากจะรู้ไหมเพราะว่าในยุคนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้นะคุณจะต้องคือหลายคนอะมาถามว่าเฮ้ยอยากทำออนไลน์อยากขายออนไลน์นะคะวันนี้เป็นเคล็ดลับทั้งหมดเลยนะ
แต่ สมมุติว่าคุณจะขายสิ่งนี้อันนี้ไม่ใช่กางเกงในนะ
อ่าฮะ เปลี่ยนวิธีการจับก่อน เพราะการจับแบบนี้รู้สึกว่าขายเกงในอยู่นะ
แบบยี่อะไรเงี้ย ไม่ใช่อันนี้คือสิ่งที่ผมเอามาเป็นตัวอย่างเพราะว่าอันนี้คือของเป็นของบริษัทของผมเองนะครับก็คือเข็มขัดดัดหลังนะครับดูตาก็รู้นี่เฮอร์คิวลิส
อ๋อ ดัดนิสัยได้ไหมคะ
เข็มขัดดัดนิสัยดัดนิสัยได้ไงดัดนิสัยช่วยกัน ชอบเดินหลังค่อม
อ๋อ
นิสัยเดินหลังค่อมนี่เป็นนิสัยของคนที่ คนที่แบบหมดอะไรตายอยากในชีวิต
อืม
คนที่ไม่เป็นพวกคนที่ไม่ใช่ winner
yeah loser อืม
คนที่ไม่ใช่ผู้ชนะในชีวิตคนที่ไม่ใช่คนประสบความสำเร็จคนที่ประสบความสำเร็จเดินแบบหลังตรงแต่บางคนเนี่ยมันชินกระดูกมันเป็นอย่างนั้นแล้วอ่ะแล้วบางคนเล่นกล้ามเยอะๆก็จะเดินหลังงออย่างนี้นะ
อืม ใช่
บางคนเล่นกล้ามเยอะๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมีอันนี้จะช่วยได้อันนี้คือ
เสียบุคลิกเลย
เข็มขัดดัดหลังนี่ import มาเลยนะของผม import บริษัทของผมบริษัทเฮอร์คิวลิสนะเพราะเฮอร์คิวลิสไงแบบบัณฑิตเฮอร์คิวลิสเงี้ยบัณฑิต
อ๋อ เออเออเออ
อันนามสกุลพี่นะนามสกุลพี่เปลี่ยนนามสกุลแล้ว มีช่วงหนึ่งพี่เปลี่ยนนามสกุลไป
อ่าฮะ จำได้ตอนเดียวคิริสนะ
กูอยากจะเปลี่ยนนามสกุลกูก็เปลี่ยนเลยจริงไหมดีไหม
ก็เปลี่ยนตลอดเออดี
ไม่ชอบอึ้งรังสีอ่ะไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่เพราะว่ามันดูจริงๆไงไม่รู้ มันก็
ดูอึ้งๆหน่อย
ดูอึ้งดูคนก็แม่ง make fun ด้วยคนก็ว่าล้ออึ้งกิมกี่อะไรอยู่นั่นน่ะ
<laughs> จริงเหรอ
จริงมี
อ๋อเหรอคะ
ไม่สนใจ ล้อก็ล้อไปกูหน้าด้าน
ทุกคน มันหนืดจริงด้วยเว้ย
<laughs>
สี่เคล็ดลับเนี้ยคือบางทีคนทำมาออนไลน์รู้สึกว่าต้องทำออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าทำยังไงให้มันได้เงินนะคะเพราะว่ามันมีคนหลงประเด็นเยอะมากเลยที่ทำออนไลน์ออกมาเฮ้ยคนดูเยอะนะแต่ทำเงินไม่ได้เจอเยอะป่ะเจอเยอะมากนะคะเพื่อนครูเองนะคะบางคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะคะ
ใช่ ใช่ อ๋อ อ๋อจริงอ่ะ
ทำยอดวิวเยอะมากแล้วก็เวลาไปทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยใน TikTok อะไรเงี้ยคนดูเยอะแล้วแบบสนุกสนานเนี่ย fun กันหมดเลยแต่ปรากฏทำเงินยังไม่ได้เลยนะครูเลยบอกว่าการทำออนไลน์คุณต้องดูจุดประสงค์ก่อนนะว่าคุณอยากได้ยอดวิวหรืออยากได้เงินทำไมอาจารย์ถึงแบบอยู่ในอาณาจักรของออนไลน์มามากกว่าแบบ
อืม
มาตั้งแต่ยุคแรกๆตอนนี้ก็ยังอยู่นะคะ
อืม
และแบบขาขึ้นตลอดเวลา
ใช่
ขึ้นตลอดเวลาจริงๆและมูลค่ารวมที่ทำมาเนี่ยคือออนไลน์ต้นทุนแบบน้อยมากนะคะมีแค่ค่าไฟนะกับค่าอินเทอร์เน็ตแต่อาจารย์ทำมาแบบเฉียดแตะหรือยังคะพันล้าน
จริงยอด เกือบละเกือบละ
นะคะ คิดดูดิมันเป็นมีธุรกิจไหนที่แบบมันเจ๋งขนาดนี้มีธุรกิจไหนที่แบบเฮ้ยต้นทุนมันแบบหักออกไปคือโหอาจารย์แทบจะกำไรหมดเลยอะดังนั้นนะอยากรู้เคล็ดลับนี้นะคะแชร์ออกไปวันนี้แพงนะจ๊ะทุกคน
วันนี้จะมาสอน4ข้อนะครับ4ข้อสั้นๆที่ทำให้ผมมาถึง10 ล้านแรกอ่ะ10 ล้านแรกของคุณอ่ะทำมาจะมายังไงข้อแรกเลยนะ คนที่พลาดมากที่สุดโอเคป่ะอะไรที่ไม่ควรทำอย่างแรกเลย ก่อนอื่นก่อนใดเลย คือ คิดว่าพอดีกูชอบกินสิ่งนั้น กูควรจะเปิดสิ่งนั้น ประมาณว่า ก็ต้องทำสิ่งที่ชอบไง เข้าใจป่ะแต่ว่า คุณต้องคิดให้สุดอะว่าไอ้สิ่งที่คุณชอบอะ ตลาดเอาด้วยป่ะ โอเคตลาด สองคนเล่นเกมนั้นเยอะหรือยัง โอเคป่ะนี่ก่อนที่จะเสียตังค์เลยนะก่อนที่จะเอาเงินออกจากกระเป๋าเลยนะอย่าพึ่งเงินออกจากกระเป๋าเด็ดขาดถ้ายังไม่ปรึกษา ไลฟ์นี้นะจ๊ะ โอเคข้อแรกเลย ขายใครคิดก่อน ขาย โอเคแล้วก็ ข้อผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด วันนี้ใครฟังอันนี้เนี่ยคุณแบบโชคดีมากเลย ข้อผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนทำธุรกิจนะของคนทำการตลาดคนทำแบรนด์ อันนี้ก็ confirm โดยโทนี่โรบินส์ โทนี่ confirm โดยผู้กูรู marketing หลายคน ข้อผิดพลาดของเขาคือ เข้ามาในตลาดแล้วคิดว่า กูแค่ให้คนรู้จักเยอะที่สุด พอมันเล่นเกมนี้ปั๊บมันจะคิดถึงแต่ อัดเงิน พยายามให้คนแม่งเดินผ่านหน้าร้านกูเยอะที่สุด พยายามให้ไปเจาะคนให้มากที่สุด พอเล่นเกมนี้มันจะคิดเรื่องเรตติ้ง มันจะคิดแต่เรื่องยอดวิวให้คนดูเยอะๆ แต่มันไม่สนหรอกว่าไอคนที่ดูพวกเขาเนี่ย เขาจ่ายตังค์ให้คุณเปล่าเขาซื้อคุณหรือเปล่าเขาซื้อของคุณหรือเปล่า เข้าใจป่ะนั่นคือข้อแรกคุณจะต้องคิดว่าคุณจะขายให้ใคร คุณจะขายให้ใคร อย่าเพิ่งจ่ายตังค์ถ้ายังแล้วมีวิธีการ test โดยไม่ต้องเสียตังค์เอง มีวิธีการ test ป่ะตอนนั้น test หรือเปล่าว่าจะขายให้ใคร ตอนนี้พอดีมีรู้สึกคนหนึ่งเขาขาย ผมไม่ได้วันนี้ก็แบบไม่ได้อยากจะมาบางคนเนี่ยใครอยากจะขายของจับต้องได้คือจริงผมก็พูดตลอดนะว่าไม่มีธุรกิจอะไรแล้วที่เจ๋งกว่าธุรกิจความรู้ ไม่มีธุรกิจอะไรแล้วที่ขายง่าย ขายแล้วคนให้ค่ามากกว่าธุรกิจความรู้สร้างตัวได้เร็วมากที่สุดเพราะมันเป็น marketing ที่ดีที่สุด โอเค ขายคอร์สออนไลน์ขายหนังสือขายอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าถ้าคุณอยากจะได้ขายของจับต้องได้จริงๆถ้าคุณขายแบบอันนี้เขาขายเสื้อผ้า ยกตัวอย่างให้เขา แพรวเนี่ยแพรวเขาใส่ขายเสื้อผ้า ไหนบอกเขานะนี่คนนี้ชื่อแพรว แล้วก็ แนะนำไหนบอกเขาหน่อยดีว่าตอนแรกเริ่มยังไง สมมติว่าวันนี้เขาเริ่มจากศูนย์แล้วขายออนไลน์ปัญหาของเขาคืออะไร อันนี้เรากำลังพูดถึงกระบวนการที่ห้ามทำนะเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเข้าใจผิด
จะเข้าใจผิด
เข้าไป
แล้วผมบอกได้เลยเวลาคนมันเริ่มคิดว่าฉันอยากทำธุรกิจ นี่คือ formula สูตรที่เขาทำตาม แล้วก็เสียตังค์ มีใครเคยพลาดเรื่องนี้บ้าง
คือเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะขายใครไม่ใช่เราแบบโหลงเงินเข้าไปแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าตลาดเป็นอะไรเนาะอันนั้นก็ทำให้เรายิ่งขาดทุนไปเลยแล้วตอนที่พอลงทุนไปเนาะพอไปแจกโบรชัวร์แล้วเรายังไม่รู้เลยว่ากลุ่มนั้นเป็นกลุ่มลูกค้าเราหรือเปล่าอย่างเช่นเราไปแจกหน้าโรงเรียนเราไปแจกนู่นนี่นั่นเราไม่รู้กลุ่มลูกค้าเลยค่ะ
นี่แจก
จริง
ในเน้นการแจกนี่ marketing สมัยใหม่ไอ้ใหม่ไม่
สมัย ก่อนค่ะ
สมัยเก่าคือ แจก แล้วหวังว่าโอเคอันที่ห้ามทำกูว่าเนี่ย
แจกค่ะ <laughs>
วันเนี้ยพูดเรื่องนี้สิ่งที่ห้ามทำยังไม่จบเลยสิ่งที่ห้ามทำคือคนส่วนใหญ่ไม่จะคิดผมเคยทำนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นแบบขายซีดีเพลงคลาสสิกไงขายซีดีเพลงคลาสสิกแล้วก็เป็นกล่อง box set เว้ยแล้วก็อุตส่าห์ทำอะไรมาโคตรจะ หรูเลยโบรชัวร์มาหรูเลยแล้วทำไงรู้ป่ะให้พนักงานเสียดไปแจกที่งานหนังสือแจกใครเดินมาก็แจกหมดอ่ะ ปรากฏว่าไม่มีใครซื้อสักคน
<laughs> จริงค่ะอาจารย์
แล้วใส่โบรชัวร์ก็ไม่ใช่ถูกนะเว้ยแต่อันนึงก็หลายบาทนะเว้ย
<laughs> หมดเยอะมาก
กว่าจะพิมพ์เป็นสีสีทั้งสองหน้าเลยอะไรเงี้ย
ต้องจ้างด้วยค่ะจ้างคนแจกด้วยค่ะอาจารย์ ใช่
โอ้
หมดเยอะมาก
หมดเยอะมากโอเคห้ามทำนี่คือห้ามทำ
ใช่แล้วที่เราใช่ค่ะ แล้วทีเนี้ยเราก็มารู้ว่าเนี่ยตอนที่ขายเสื้อผ้าพอลงทุนด้วยเงิน0 บาทนะคะก็คือเราขายด้วยไลฟ์สไตล์ของเราเองอย่างเช่นเราชอบแต่งตัวแบบไหนใช่ไหมคะเราก็ขายของมือสองที่เรามีอยู่ค่ะอาจารย์ปรากฏว่าแบบโหตอบโจทย์ลูกค้าลูกค้าชอบเหมือนเราเราก็เลยรู้ว่าเออเนี่ยลูกค้าชอบแบบนี้นะกลายเป็นว่าพอเราขายของมือสองเราได้กำไรมาละ3,000
อืม อืม
บาทค่ะ หลังจากที่เราได้กำไร3,000เนี่ยเราก็ไปซื้อของมือหนึ่งมาขายตามไลฟ์สไตล์ที่เราขายเลย เรา test กลุ่มแล้วว่าอ่ะกลุ่มเนี้ยเขาชอบแบบเรานะชอบแบบเดรสแบบเนี้ยค่ะอาจารย์
อืมอืม
ก็ไปซื้อเสื้อเป็นชุดเดรสอย่างเงี้ยค่ะมาขายปรากฏว่าผลตอบรับดีจากลงทุนแค่ชุดมือสองของตัวเองแล้วเขาชอบเหมือนเรา
อืม อืม
ก็ไปซื้อมือหนึ่งมาขายปรากฏว่าหูขายได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นกลายเป็นว่าเราสามารถแบบเรารู้แล้วว่าตลาดเราคืออะไร ปรากฏว่าเออพอก็เลยไป
อืม
research ละตามประตูน้ำ ก็เอามาขายพอเสร็จแล้วพอขายไปสักพักหนึ่งตลาดมันจะมีความแบบ เริ่มซ้ำค่ะอาจารย์เพราะว่าเรารับมาเหมือนกันหมด
อ่านั่นคือต้องมาข้อ2แล้ว
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
ข้อ2 ที่ผมจะบอกคุณข้อแรกคือต้องขายใครใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วข้อ2คือ แตกต่างยังไง
ใช่ค่ะ มันต้องแตกต่างด้วยค่ะ
แตกต่างยังไงข้อ1คุณต้องคนนึงขายใครวะ ข้อ2คุณแตกต่างกับชาวบ้านเขาเพราะคุณไม่ใช่คนเดียวในตลาดแน่นอน
ใช่ค่ะ
คุณจะต้องไม่ใช่คนเดียวของผมแตกต่างไงแบรนด์บัณฑิตแตกต่างไงเพราะคุณต้องคิดนะคิดเรื่องแบรนด์ตั้งแต่แรกเลยเว้ยถ้าผมบอกได้เลยนะคนไทยไม่ get เรื่องนี้เลยคนไทยส่วนใหญ่ไม่ผมสอนเรื่องนี้ได้ทั้ง ผมบอกกูสอนมีลูกค้าทั้งชาติเลยอ่ะเพราะคนทั้งชีวิตเลยทั้งชาติหมายถึงทั้งประเทศเลยเพราะอะไรคนไทยไม่ get เรื่องแบรนด์ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเขาคิดว่ากูเอาถูกไปก่อนทุกคิดว่า เขาไม่กะขายยั่งยืนอ่ะเขาไม่กะขายแบบนานๆไปชีวิตทั้งชีวิตแล้วก็คุณรู้ไหมว่าแบรนด์นี้มันเป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งนะคือแค่ชื่อผมบอกได้แค่ชื่อ Bundit Ungrangsee มันมีค่ามูลค่าอยู่แล้วเพราะถ้าเอามันไปแปะกับอะไรมันขายได้เลยผมรู้ ชื่อ Bundit Ungrangsee มันขายได้ เพราะฉะนั้นชื่อแบรนด์มันมีมูลค่าอย่างคุณถ้าคุณเอาดิสนีย์ไปโลโก้ดิสนีย์แล้วไปแปะสินค้าแม่งขายได้ทันทีอ่ะ นี่คือแบรนด์พรีเมียม เพราะฉะนั้นข้อ2คือ
แตกต่างค่ะ
แตกต่างยังไงแต่ความแตกต่างเนี่ยมันจะเริ่มเป็นแบรนด์ให้คุณละ
ใช่ค่ะ
หรือคุณแตกต่างยังไง โอเคแล้วเราทำไงต่อ
ก็
case study
คือตอนแรกก็คืออาจารย์มันขายไม่ได้เราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะทำไมถึงขายไม่ได้ปรากฏว่าพอมาดูแล้วโหมีเต็มเลยร้านนั้นก็ไลค์ร้านนั้นก็ไลค์แล้วยอดวิวเราก็เริ่มตกเหลืออยู่ประมาณ20คนค่ะอาจารย์แล้วปรากฏว่าวันนั้นเราต้องเอ๊ะตัดสินใจแล้วว่าเราจะทำอะไรที่มันแตกต่างเราก็เลยไปค้นว่าเออสั่งของจากจีนปรากฏว่าบินจีนเลยค่ะตัดสินใจบินแบบไม่กลัวอะไรเลยไปคนเดียวแล้วก็แบบตัดสินค้ามาที่มันแบบไม่เหมือนใครในตลาดแล้วเราเลือกเนื้อผ้าค่ะอาจารย์ตอนแรกอะคือจะตัดที่ประเทศไทยแต่ประเทศไทยเขาไม่สามารถตัดให้ได้เพราะว่าเราต้องมีแบบอุปกรณ์อะไรนู่นนี่นั่นอะไรที่ต้องแต่งระบายรูปไม้อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ซึ่งมันต้องใช้เยอะแล้วเขาตัดให้เราอะราคาค่อนข้างสูง
อืม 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 อืม
แล้วก็ คือมันตัดไม่ได้ที่ไทยค่ะอาจารย์คิดออกไหมหนูก็เลยเออบินจีนไปเพื่อจะไปเอาสินค้าที่มันไม่เหมือนใคร
อืม
ซึ่งที่ไทยทำไม่ได้แบบนี้อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ปรากฏว่าพอเราเอากลับมาตอนแรกก็คิดนะว่าเอ๊ะจะขายได้หรือเปล่าแต่ว่าพอดูแล้วเออในไทยมันไม่มีแบบเนี้ยรูปไม้ที่เป็นแบบสไตล์เกาหลีอะค่ะอาจารย์ปรากฏว่าพอเรามาโหยอดวิวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าใช่ค่ะอาจารย์
อ๋อเหรอ อ๋อที่น้องๆใส่มาแต่ก่อนคือสไตล์เกาหลีเหรอวะ
ไม่มันเป็นรูปไม้สไตล์แบบนี้ค่ะอาจารย์สไตล์เกาหลีเขาฮิตกันไงอาจารย์ไม่รู้ไง
อ๋อเหรอ โอเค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 ขอโทษทีไม่ได้ไม่เป็นไม่ชินกับเสื้อผ้าผู้หญิงไง
อืม มันจะแบบออกแบ๊วๆหน่อยแล้วก็แบบมีความแบบว่าน่ารักไม่ใช่แบบดูแก่ไงคะอาจารย์เขาก็เลยแบบฮิตกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเหรอ แต่ทีหลังก็มาเป็นตัวอย่างบ้างดิ
ได้ได้ค่ะ
เวลาเราพูดอะไรก็ต้องแบบมีตัวอย่างบ้าง
ใช่เพราะจริงๆมันขายหมดสต็อกเลยค่ะอาจารย์ขายดีมาก
นะ นะแบบเอากางเกงในมาอันนึงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้ย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
จริงๆเก่ง
<laughs> มา <laughs> ไม่ใช่อันนี้เป็นเข็มขัดด้านหลังโอเคอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วปรากฏว่าเราก็สามารถแบบทำยอดได้เพิ่มขึ้นจากคนดู10คน20คนก็เพิ่มเป็น500เป็นพันคนค่ะ
ทำไมถึงโอ้โหเป็น500เป็นพันเลยวะ
ใช่ค่ะแล้วสิ่งที่พีคจริงๆก็คือตอนที่ เราได้ไป contact ที่จีนแล้วค่ะอาจารย์แล้วก็มีงานเสื้อเหลืองนั่นแหละที่ทำแบบว่ายอดให้พอแบบโอ้โหแบบมหาศาลเลยถือว่ามหาศาลเพราะว่าเราทำกันไม่ไหวอยู่แล้ว คือตอนแรกไม่คิดว่าจะขายดีขนาดนี้ก็คือ
อืม
พอไปแย่งสินค้าที่เป็นงานเสื้อเหลืองที่แบบคนทั้งประเทศไทยที่เขาต้องใส่เสื้อเหลืองอะค่ะอาจารย์ที่ในราชการเขาต้องใส่แบบหลายเดือนปรากฏว่าเขาก็ไม่มีเสื้อเหลืองที่เอาไว้ใส่ทำงานแล้วหนูก็เลยอะ
อ๋อ
บินจากที่จังหวัดเลยค่ะมาที่กรุงเทพก็มาแย่งเสื้อเหลืองกับเขาเขาบอกว่าขายให้น้องไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าพี่ต้องมีลูกค้าพี่หลายๆคนก็อยากได้เหมือนกันงั้นน้องแบ่งไปห้าตัวนะ แล้วหนูแบบ
สงสาร
เออแล้วห้าตัวอะมันจะรวยไหมคะคิดออกไหมคะ
สงสาร
<laughs> ขายยังไงให้มันรวยอ่ะคิดออกไหมคะเอ๊ะหนูก็เลยคิดออกว่าเฮ้ยเรามี contact ที่ประเทศจีนนี่
เออ
เราลองแบบคุยกับเขา WeChat หาเขาดูไหมปรากฏว่าหนูก็ทักไปหาเขาเลยค่ะว่าเนี่ยฉันต้องการเสื้อแบบนี้นะแต่ว่าตัดให้ฉันเป็นสีเหลืองได้ไหมเขาบอกว่าได้สิ สบายมากอยากได้เหลืองแบบไหนคุณส่งมาเลยก็เลยส่งไปให้เขาดูเทียบสีให้เรียบร้อยแม่สีอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เขาก็ตัดออกมาให้เราเลย
อืม
ปรากฏว่าพอให้ตัดประมาณ10,000ตัวค่ะ ก็เฉลี่ยประมาณร้านละประมาณ1,000ตัว500ตัวพันตัวแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อเฉลี่ยหลายล้านด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะตัดเร็วค่ะอาจารย์เพราะว่าหนูก็ไปถามตามแบบโรงงานที่ไทยแล้วเขาบอกว่าเขาก็ตัดส่งแม่ค้าประตูน้ำแต่ว่าถ้าจะตัดให้เราเนี่ยคือหนึ่งเดือน
แล้วมาตกลงแตกต่างจากเขาไงอะ
ก็คือสินค้าเราไม่เหมือนใครค่ะอาจารย์
ไม่เหมือนใครยังไงอะ
ไม่เหมือนตรงรูปไม้ด้วยแต่งระบายแล้วก็ผ้าเราจะนิ่ม
แล้วมันเหลืองเหมือนกับเหลืองชาวบ้านไหมหรือเหลืองแบบ
อ๋อเหลืองเหมือนกันค่ะแต่ว่ารูปแบบสไตล์คนละแบบใช่ค่ะ
อ่าโอเค
สไตล์คนละแบบอย่างที่ไทยเขาจะตัดเป็นเสื้อโปโลอะไรแบบเนี้ยค่ะอาจารย์เสื้อโปโลใส่ทำงานแต่ว่าเราตัดเป็นสไตล์รูปไม้มีระบายอะไรแบบเนี้ยน่ารักน่ารักแต่ว่าเป็นทางการหน่อยใส่ทำงานได้แบบเนี้ยค่ะแล้วปรากฏว่าตรงเนี้ยก็ตอบโจทย์
อ๋อ นี่น่าจะมีแบรนด์ไว้นะทีหลังถ้าพี่ถ้าฉลาดนะน้องจะต้องแปะแบรนด์ตัวเองไว้ใช่ต้องตีแบรน่ด์ถ้าฉลาดนะน้องต้องแปะแบรนด์แล้วมันเนื่องจากมันมีเอกลักษณ์นี่เห็นป่ะคุณว่าพอคิดแบบแบรนด์แล้ว
ใช ใช่
เนื่องจากมีเอกลักษณ์ มันต้องใส่แบรนด์เข้าไป
ค่ะ
แล้วก็ใส่อะไรที่มันจำได้ ใช่ไหมแล้วก็แบบคนที่หน่อยก็ว่าเออนี่มีอีกว่าเนี่ยแบรนด์นี้
ภาษาอังกฤษได้ยาว
ไหนสีเหลืองมีอีกสีอื่นบ้างสีแดงอะไรเงี้ย
มีแบบอื่นไหมอะไรเงี้ยเออ
ก็มีบางตัวค่ะอาจารย์ที่ทำยอดได้8,000ตัวแล้วก็ลูกค้าจะรู้เลยว่าซื้อจากร้านเราแบบเนี้ยค่ะใช่
ไม่แต่ว่ามันตอนนี้เขาจำได้อีกป่ะล่ะเพราะมันไม่มีแบรนด์นะมันก็ต้องมีแบรนด์ทีหลังนะจำไว้ทุกคนนะคิดเรื่องแบรนด์ตั้งแต่แรกจะอย่าเปิดร้านเด็ดขาดอย่างโดยว่าไปปรึกษาบัณฑิตโอเคป่ะ
อืมค่ะ
นี่ เรื่องนี้โคตรสำคัญนะคนไทยที่คิดเรื่องแบรนด์ไม่เป็นเนี่ยพี่คนมา consult กับพี่เนี่ย consult เรื่องแบรนด์เนี่ยเยอะมากแล้วก็ พี่ให้ไอเดียไปนะเดี๋ยวนี้ ปังกันตั้งไม่หลายคนเรียกว่า เงินที่เขาลงทุนมาพี่ภูมิใจมากเลยเมื่อวานนี้ก็มีคนหนึ่งนะมารายงานความสำเร็จนะก็มาถึงที่เลยพี่โคตรดีใจเลยแบบว่าเขาเอาไปทำที่ผมสอนนะคือเขามา private consult ไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังเขามา private consult เดี๋ยวเล่าให้เธอฟังด้วย เขามา private consult ตัวต่อตัวกับพี่1 เดือนที่แล้วแล้วพอพี่บอกทำแบบนี้นะจุดๆๆนะแล้วไปทำ30 วันทุกวันทำ30 วันแล้วเขาก็แบบตอนแรกก็งงๆเหมือนพี่ก็มองเขาเหมือนมันไม่เชื่อกูเปล่าวะเนี่ยสงสัยเขามันไม่เชื่อกูเปล่าเนี่ย สงสัยไม่ทำมั้งแล้วเขาทำจริงๆแล้วปรากฏว่าของขายกันหน่ำ ตอนแรกพี่ก็ดูคนดูไม่เยอะนะ แต่ก็ยังดีทำเขาบอกว่าของเขาขายกันหน่ำเลย ขายควายไป2 ตัวตัวเป็นหลักล้านขายควายนะขายควายผู้หญิงสวยมาก
โอ้เก่งมาก
สวย มากๆเขาสวยมากๆแต่ขายควาย
อืมเก่งมากเลยอ่ะ
โอ้โหขายตัวเป็นล้านอ่ะ แบบแล้วขายได้ตั้งหลายตัวแบบแล้วก็ขายอะไรกว่าขายต้นไม้ก็ขายดีมากขายเขาขาย
อืม อื ม
แล้วมีเพจคนนึงอันเพจหนึ่งคนตาม 2-3 แสน โอเคเราจบแล้วเราความสำเร็จตัวเอง
ค่ะ
รู้ความสำเร็จรู้สึกก็คือความสำเร็จของอาจารย์นะดีใจมากเลยเมื่อวานเนี้ยโอเคอ่ะต่อไปข้อ3
อ่ะนะคะ
ข้อ3คือเมื่อกี้คือ1ก็ต้องแตกต่างข้อ1ต้องขายใคร
ขายใครค่ะอาจารย์
ข้อ2 คือแตกต่างแล้วข้อ 3คือโอเค
ใช่ค่ะ แก้ปัญหาค่ะ
แก้ปัญหาให้เขายังไงโอเคแก้ปัญหาให้เขายังไงครับ
ใช่ค่ะ ต้องดูว่าเราแก้ปัญหาให้เขายังไงแบบว่าถ้าลูกค้าทักมาถามใช่ไหมคะว่าอยากได้เสื้อตัวเนี้ยจังเลยแต่ปรากฏว่าน้องเขาเราขายหมดละน้องแอดมินก็บอกว่าหมดละแต่เราต้องถามลูกค้ากลับไปว่าลูกค้าจะใส่ไปงานอะไรคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าถ้าให้เราส่งตัวที่เหลือไปทั้งหมดอะค่ะมันดูเยอะไปแล้วเขาก็ไม่ได้อยากดูอะพอมันเยอะมากๆเขาเลือกไม่ถูกละเขาก็ไม่ได้อยากดูแต่เราต้องตอบโจทย์เขาว่าสมมุติว่าคุณพี่จะไปงานบวชหรือคุณพี่จะไปทำบุญแบบนี้ค่ะก็คือเราก็จะได้ส่งรูปที่เป็นชุดทำบุญให้เขาแบบนี้ไม่ใช่แบบโหส่งสายเดี่ยวไปอะไรแบบนี้พี่เขาบอกโหน้องพี่ไม่ซื้อแล้วร้านเนี้ย
ใช่
<laughs> อะไรแบบเนี้ยอาจารย์
อ๋อ
เออเราก็ต้องแก้ปัญหาให้เขาด้วยไม่ใช่แบบโหยัดเยียดชุดให้เขาไปมั่วเลยอะไรแบบเนี้ย
นี่ พูดถึงการแก้ปัญหานะพี่อยากจะให้ทรายมาช่วยแก้ปัญหาให้ผู้คนหน่อย พูดถึงขอบใจมากจ้ะนี่ไปเดี๋ยวอาจจะไปดิ นี่คนนี้เขาเมื่อกี้มีคนชมนะว่าเขา สวยดูแพงมากพี่ยังชอบชุดนี้เลยนี่เดี๋ยวไปตามเขาได้ที่เพจครูแพรว
ขอบคุณค่ะ เพจครูแพรวค่ะ
พีพีช็อป
พีพีช็อปชุดเดรสชุดทำงานค่ะมีสองอันค่ะ
อัน มีสองอันครูแพรวก็ได้พี่อยากเป็นคนตามน้อยหน่อยเพราะเพิ่งเปิด
ใช่ค่ะ
ถือพีพีช็อปก็คนตามเยอะหน่อยกี่หมื่น
ใช่ค่ะ 80,000 76,000ค่ะอาจารย์
โอเคสวยขึ้นทุกวันเนี่ยใครเจอผมก็ต้องสวยขึ้นทุกวันนะจริงไหม
ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคไหนไหนมาบอกเดี๋ยวนี่วันนี้เอาเนี่ยเป็นตัวอย่างหน่อยเดี๋ยวว่าแก้ปัญหาให้ชาวบ้านยังไง
ค่ะ
นี่คนนี้ดูสวยขึ้นทุกวันเลยเห็นไหม